สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสตังค์กันอีกแล้ว วันนี้สตังค์จะพามากิน ไก่ย่าง แล้วก็แตงโม แล้วก็ผัก แล้วก็น้ำจิ้มเอาไว้จิ้มกับไก่นะคะ นี่อย่าว่าวหลายมาแซ่นันกันเลยจ้าพี่พี่น้องป้านะอามากินด้วยกันนะคะ มาแซ่นันกันเลยจ้า ตรงที่จุดทุกคนมองตรงปากน้องสตังค์เพราะว่าลิ้นของน้องสตังค์นะคะ เป็นแผลน้องสตังค์ก็เลยเอาสีหมึกมาทาตั้งแต่เมื่อวานนั้นแล้ว ก็เลยยังไม่หายเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวน้องสตังค์ให้ดูนะคะ <laughs> อยากเมืองเลย มากินกัน โอ้ รสชาติประมาณ เหมือนไก่ย่างนะคะ แล้วก็ ออกหวานๆอยู่นิดๆนะคะ จิ้มหน่อย <laughs> กระดูก ข้าวเหนียว เนี่ยค่ะ ไก่ก็จะเป็นแบบนี้ กินเลย เอ๊ะน้องสตังลืมบอกไป เพราะว่าฟันข้างเนี้ยของน้องสตังนะคะ โยกอย่างนี้ค่ะ น้องสตังก็เลยต้องมาเคี่ยวข้างนี้ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วฟันตรงนี้ก็หลุด อร่อยมากเลยค่ะ กินผักแก้มเข้าไปหน่อย แกะเอาเลยละกัน ไม่ต้องยุ่งยาก เป็นแบบนี้เลย เอาน้ำจิ้มราดหน่อย ปิ้ว โอ้ อร่อยมาก อร่อยมาก น้องสตางค์ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะคะ ไปกินต่อ เนื้อข้างใน <laughs> แซ่บหลาย อิ่มแล้วค่ะ ได้เวลามากินผลไม้กันแล้ว เอาแตงโมก่อนเลย ได้เอาแดงๆ ชอบแดงๆ นี่ไง มีเม็ดด้วย เอาเม็ดออก เอา อิ่มแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้น้องสตางค์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสตางค์อีกนะคะน้องสตางค์เอาคลิปใหม่มาลงอีก อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องสตางค์ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย